สวัสดีครับ ผมนิกทีวีแทงนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จากทีวีแทง นั่นก็คือรถน้ำอเนกประสงค์ขนาดวันลิตรนะครับ เป็นหัวรถเก่า ลูกค้าได้ใช้งานมาแล้วนะครับ มาติดตั้งแท้ง ผลิตแท้งที่ทีวีแท้งเรานะครับ ส่วนรถคันนี้จะมี กล่องเก็บของอเนกประสงค์อยู่ข้างตัวรถทั้งสองฝั่งนะครับ กล่องเก็บของนี้สามารถเก็บอุปกรณ์ในการใช้กับตัวรถเช่นสายเช่นหัวหรือว่าบอลวาล์วเครื่องมือประแจต่างๆนะครับ แท้งใบนี้จะมีความจุน้ำอยู่ที่ หกพัน ลิตรนะครับ จะมีสองฝาแมนโฮ มีหัวฉีดด้านบนเป็นหัวฉีดดับเพลิง เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนด้านท้ายรถนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ส่วนด้านท้ายรถ จะมีบันไดสองฝั่งเพื่อสะดวก ในการทำงานนะครับ คนใช้รถ ก็จะได้สะดวกเวลาเติมน้ำดูแท้งหรือว่าขึ้นไปฉีดน้ำด้านบนนะครับ จะมีไฟเลนอยู่สี่ดวงนะครับ อันนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์ เพื่อส่อง หน้าท่อเวลาทำงานนะครับ ส่วนท่อ สองตัวนี้ จะเป็นท่อส่งน้ำครับ จะมีแรงดันจากปั๊ม ใช้ต่อสายเอาสายต่อแล้วก็เปิดปั๊มให้น้ำแรงดันสูงไปที่หัวจ่ายนะครับรถคันนี้ยังสามารถดูดน้ำจากแหล่งธรรมชาติ หรือว่าแหล่งน้ำที่ว่าต่ำกว่าตัวรถนะครับ รถคันนี้นะครับ จะมีท่อจ่ายน้ำ จะมีท่อที่หนึ่ง ท่อที่สอง ส่วนท่อที่สามครับจะอยู่ตรงนี้ สามารถใช้อุปกรณ์ร่วมเช่นสเปรย์บาร์นะครับ เพื่อโรยน้ำกระจายในพื้นที่กว้างจากด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะดูอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านข้างตัวรถนะครับไปชมกัน นี่ครับจะเป็นจุดที่สี่ สามารถต่อสายหรือต่อหัวฉีดใช้แหล่งจ่ายน้ำนี้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปชม ด้านบนของแท้งน้ำกันนะครับ วิธีรับน้ำ เข้าแท้งนะครับจะมีสองวิธีด้วยกันหนึ่งเอาน้ำเข้าจากด้านบน เราสามารถรับน้ำจากต้นกำลังภายนอกเช่นเครื่องสูบน้ำสามารถสูบน้ำเข้าแท้งจากฝาแมนโฮได้เลยนะครับ หรือวิธีที่สองสามารถใช้ต้นกำลังของรถ โดยผ่านปั๊มของตัวรถเองเพื่อสูบน้ำจากแหล่งน้ำภายนอกเข้าตัวรถได้เลยครับ รถน้ำคันนี้นะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอัคคีภัยเพลิงไหม้รถจะมีปั๊มแรงดันสูงส่งน้ำจากแท้งไปยันหัวฉีดหรือว่าท่อด้านข้างเพื่อต่อสายดับเพลิงไปที่แคบนะครับส่วนเกิดไฟแล้งสามารถบรรทุกน้ำ สามารถแบ่งจ่ายให้ประชาชน ตามหมู่บ้านตามอะไรที่เกิดภัยแล้ง ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดหรือหน่วยงานเทศบาลต่างๆสนใจรถน้ำ สาธารณประโยชน์ สามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ จัดไป